กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน เสนอ การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบ 2 โดยได้มีการคัดเลือกบุคคลต้นแบบและเชิดชูเกียรติ ประเภทผู้นำทางศาสนา โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ได้คัดเลือกพระอธิการสมเด็จ สัมปัญโญ เจ้าอาวาสวัดป่าตาโมสันติธรรม เป็นบุคคลต้นแบบในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบ 2 โดยภายในบริเวณวัดได้มีการปลูกพืชผักสวนครัวทั้งหมด 15 ชนิด อาทิเช่น กระเพรา พริก ชีฝรั่ง เม็ดแมงลัก ผักกาด เป็นต้น นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดยังมีการปลูกสมุนไพร อาทิ ว่านหางจระเข้ ต้นใบบัวบก เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้มีการขยายผลไปยังกลุ่มผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ กลุ่มองค์กรเครือข่าย และชุมชนใกล้เคียง ได้แก่ บ้านตาโม หมู่ 4 ตำบลโซง และบ้านค้อ หมู่ 7 ตำบลโซง โดยได้มีการทำโครงการ 1 ตำบล 1 ถนนกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง
ส่วนของในเรื่องของในชุมชนนะครับ ชุมชนของบ้านโชคสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีการแจกเบี้ยผักนะครับ ผมเป็นโครงการนะครับ ผมที่ว่าทำให้ไทบ้านนะครับ ผมว่าจะคือช่วงนี้จะมีแนวความคิดจากพัฒนาชุมชนนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้อยากให้บุคคลในชุมชนนะครับ มีปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ผมก็ได้มีการแจกให้ครับ ปลูกแล้วก็แจกพืชผักให้นะครับ พันธุ์เป็นเบี้ยผักให้นะครับ ผมอันนี้ก็คือทำไปแล้วครับ ครับ
เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ภายในปี 2565 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน รายงาน